สวัสดีครับวันนี้เราก็พาพี่ชินมาเที่ยวสวนสัตว์เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับ อีกสักหน่อยเราก็จะเข้าไปข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะ ตอนนี้เราก็รอรถก๊อฟอยู่นะครับ เข้าสวนสัตว์แล้ว นี่รถไปแล้ว
อ่ะบายบายเลยบายบายนกยูงเห็นไหมนกยูง
เลย ว้าว ไป ตอนนี้เราจะไปดูนกฟลามิงโก้อยู่ไหนนา เฮ้ยชินตัวอะไรนู่นนู่นนู่นตัวอะไร แล้วตัวนั้นไฮยีน่าไหนไหน ไปดูไฮยีน่ากัน
งั้นเขาเกาะ
นู่นไฮยีน่าชินมาดูไฮยีน่าอยู่นู่นชิน มันเล่นน้ำอ่ะ
นั่นไง
ชินไฮยีน่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว พี่ชินเอามันไปเลี้ยงไหมลูก ตัวนั้นมันนอนมันไม่เดินเหมือนตัวนี้เลย โบกมือบ๊ายบายมันเร็ว
นี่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 
อืม ชินชินไหนนกฟลามิงโก้รถมาแล้ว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  มาเร็ว นู่นชินดูนู่นนู่น เอามันมีสองสีชินมันคนละพันเหรอ อืม
นี่ต้อง ไปตรงศาลา
ยังไงชินมันมีสองสีด้วยอ่ะสีส้ม ดูเสียงมัน แล้วก็สีขาว ชินดูไอ้ตัวนี้มันตัวอะไรนี่ชิน นู่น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 มันอยู่ข้างในนู่น เห็นไหม นู่นนู่นหางลายๆอ่ะ มันมันนอนมันนอนนอน
มันมีบ้านน้อยด้วยพี่ชิน
นอนตัวหางลายๆมันอยู่
พี่ชินเห็นไหมน่ะ
นู่นมันนอนอยู่ใต้ที่นั่นน่ะ เห็นไหม
นู่นนู่น
เห็นไหม ชอบไหมชิน
อะไรลูก
มันนั่งทำอะไรอะลูกหืม อืม
ไปดูตัวอื่นกันดี
ไปดูตัวอื่นกันดีกว่า พี่ชินมาดูนี่เร็ว มาดูมาดูมาดูนี่ นี่ นกกาบบัว อืม อ้าวมันบินได้ด้วยชิน นี่นี่ชินมาดูตรงนี้เร็ว ชินชินมาดูใกล้ๆตรงนี้เร็ว เร็วมาเร็ว หืม เรียกพี่หมีสิ
เฮ้ยทำไมมันทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
ชินดูมาเร็วมาเร็ว
อ๋อพี่หมี
หันหน้ามาหน่อยวู้โบกมือใส่พี่หมีเลย
อ่า บาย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  นั่นไงอีกตัวหนึ่งอ่ะลูก
นั่นนั่นอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น
อันนี้มีอะไรป่ะป่ะ
ฮัลโหล มาเร็วมาเร็วมาเร็ว บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาโบกมือใส่พี่หมีเลย บาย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 
ตัวนู้นมันเล่นกับคนอยู่นั่นจริง
ชินพี่หมีคัน พี่หมีเกา โอ้ทำไมพี่หมีตัวนั้นนอนท่านั้นล่ะพี่ชิน
<laughs> นอนเหมือนท่าพี่ชินนอนเลย
<laughs> เห็นไหมเนี่ยทำไมนอนท่านั้นน่ะ
นอนเหมือนพี่ชินเลย
ฮะ นั่นไหนเห็นไหมน่ะ เห็นไหม
<laughs>
<laughs> ไหนหัวเราะชิ
ไหนไหนนู่นนู่นดูมันนอนดูนอนเหมือนพี่ชินเลยนะ
หัวเราะพี่หมีเลยหัวเราะพี่หมี
<laughs> เหมือนไหม
ไหนหัวเราะพี่หมีสิ ฮ่าฮ่า ฮ่า
<laughs> ไปพี่ชินมาแล้ว
พี่ชินเห็นไหม หงขาวลูกหงขาว
หงหง
พี่ชินเห็นนกยูงไหมลูก นั่นไงนกยูง พี่จินให้อาหารนกไหมลูก
มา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 
นั่นนกยูงเห็นไหมเนี่ยพี่บอก อันนั้นตัวผู้นั่น
มีตัวผู้ โอ้ชินดูชิน ป๊าป๊าไปเอาให้อาหาร
ตัวไหน
นี่ไง
พี่ชินเห็นนกยูงมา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 พี่ชินเรียกนกยูงเหรอลูก ฮะ ไก่อันนี้ไก่ลูกอันนี้กุ๊กไก่เอ้าทำไมมีไก่ด้วย ฮะ อันนี้นกยูงลูก เฮ้ยนกยูงหูพี่ชินพี่ชินครับนู่นตัวหนึ่งอยู่ข้างบนอ่ะพี่ชินนู่นเห็นไหม พี่ชินไปให้อาหารนกกันปะ นี่บนหัวแม่นี่
ชินดูนี่อยู่นี่ไงนี่นี่อยู่บนหัวแม่น่ะ
ชิน
น่ะเห็นไหม
บนหัวแม่ อยู่บนกินไหม มันกินไหมพี่ชิน อ่ะหนูเอาให้มันเร็ว
ดูดู
มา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 
มี
มันขี้ใส่หัวแม่ไหมเนี่ยเหรอ
เอาไปแล้ว
เอว
นี่ไงเอาให้มันเร็วเอาให้มันเร็ว
เอาไม่กินเลย
มันทำไมไม่กินอ่ะชิน
เอาสิน้ำขาดแก้วก็ไหนเลย
มัวแต่ร้องอยู่นั่นแหละ ไม่มากินเลย แล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาใส่ดีๆที่แบบเอามันก็ไป
ชินสามตัวแล้วชิน
พี่เจนมันอยู่บนหัวแม่ มันขี่ใส่หัวฉันล่ะ โอ้ เอาไปล่อมันไหนฉันด้วย
มันอยู่นั่นแหละมันมาแล้ว อันนี้เรามาอยู่ไหนนะพี่ชิน ดูตัวคาบิบาร่า ดูสิ มันกินข้าวมันเล่นน้ำด้วย เฮ้ยมันมาหาชินแล้วชินไอ้ตัวเนี้ย จ่าฝูงก็ต้องยืนระวังภัยให้ฝูงตอนฝูงกินข้าว หืม มีตั้งเยอะนะชิน อืม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สถานีแรดขาว ชินมาดูนี่เร็วชิน มาดูแรดเร็ว มันหันตูดให้เรา แรดมันหันตูดให้ชิน นี่ไง นอนอยู่นี่ เห็นไหม <laughs> นี่ไง
เห็นไหมลูก มันนอนหันตูดมาให้หนูอ่ะ
หันหน้ามาหน่อยครับ บอกพี่เรียดเร็ว
นั่นไง
เห็นไหม พี่ชินเห็นเสือไหม ชินมันอยู่นู่นชิน ได้ยินแต่เสียง ง่าย เสือ เห็นไหมลูก
เสือมันร้องยังไง
นู่น พี่ชินเห็นไหมชิน เห็นเสือไหม เสือร้องยังไงชิน เสือร้องยังไง เสือมันร้องยังไง อืม เสือ พี่ชินดูตัวอะไรชิน เมียแคท ไหน ป้าดูด้วยหน่อย ทำอะไรกัน โอ้ป้าป้าพาไปดูฮิปโป ดูสิ เห็นไหม โอ้ สถานีฮิปโป ไป อ่าฉันพาพี่ชินไปดูฮิปโปสีชมพู ชินดูดูดู อืม ฮิปโป เฮ้ย เขาฉีดน้ำมันก็เลยขึ้นไปอยู่ข้างบน เห็นไหม นะ ไป ไปดูกับแม่ ดูสิ อืม ฮิปโป
Okay.
มันทำอะไรลูก อืม อืม สองตัวเลย ดูสิ ว้าว ตัวใหญ่ไหม อืม ฮิปโปมันร้องยังไงชิน
น้ำน้ำน้ำสับปะรด
โอ้